สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะจากสยามมิตรภาพ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้ว กับตู้เค้กไซส์มินิของเรานั่นเองก็คือจะเป็นตู้เค้กกระจกสี่ด้านนะคะ ก็วันนี้จะพามาดูรุ่นใหม่เลยประหยัดไฟสุดๆกับ 2 ขนาดที่เป็นที่นิยมนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวน้องเล็กเนาะสามารถตั้งพื้นก็ได้ เป็น stand built-in หรือว่าตั้งบนเคาน์เตอร์ก็ได้ ตัวนี้จะสูง 82 เซนนะคะสำหรับตัวใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างอเนกประสงค์เหมือนกันเพราะตั้งพื้นได้เลย เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างสูง จะสูงอยู่ที่ 112 เซนติเมตรนะคะ ก็เดี๋ยวลองดู รูปทรงภายในกันก่อนเนาะ ก็ตัวนี้จะเป็นกระจกทั้ง 4 ด้าน ทั้ง 4 ด้านจะหน้าตาเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถหันด้านไหนเป็นประตูก็ได้ ก็คือสามารถหันมาด้านหน้าให้ลูกค้าเนี่ยเป็นคนเปิดหยิบสินค้าเองก็ได้นะคะ ส่วนด้านในเนี่ยก็คือสามารถวางได้ 3 ชั้นเลย ตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นระบบเดียวกับตู้เค้กเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีลมภายในตู้ สินค้าขนมเค้กขนมปังเบเกอรี่ของเราทุกอย่างเนี่ยจะไม่แข็งแน่นอนนะคะ แล้วก็ รุ่นนี้เนี่ยเราสามารถทำเป็นแบบโชว์อย่างเดียวก็ได้ แล้วก็หันประตูไปด้านหลัง ให้คนขายเป็นคนหยิบเค้กเสิร์ฟให้ลูกค้าเองก็สามารถทำได้นะ แล้วก็มาดูสำหรับตัวใหญ่ นิดนึงตัวใหญ่เนี่ยก็จะมีด้วยกัน 5 ชั้นเลยนะคะ ด้านบนชั้นลอย 4 ชั้น แล้วก็ด้านล่างก็สามารถวางของได้สำหรับ 2 รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่พิเศษมาก็คือตัวชั้นเนี่ยจะเป็นชั้นสแตนเลสเลย เพิ่มความหรูหราสวยงาม แล้วก็วางสินค้าได้อย่างแข็งแรงคงทนแน่นอนนะคะตอนนี้ก็คือหลายคนถามว่าแช่ได้แค่ขนมเค้กหรือเปล่า ก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถแช่ขนมเค้กเครื่องดื่ม ผักผลไม้ก็สามารถแช่ได้ไม่เฉาไม่เหี่ยวแน่นอนถนอมอาหารได้ดีที่สุดนะสำหรับ2รุ่นนี้ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณค่ะ